สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผม Ryu เหมือนเดิมกับช่วงที่หายไปประมาณ สองอาทิตย์หลังจากที่คลิปใหม่โพสต์ลงไปแล้ว เดี๋ยวเสียงอีก เอาละอันนี้ก็เป็นการพูดคุยกันระหว่างผมกับท่านผู้ชมว่าทำไม ช่วงพักหลังๆของช่องผมตั้งแต่เออคลิปไหนวะ <laughs> หาก่อน ตั้งแต่ไอ้คลิปนี้มั้งที่บอกว่า เดี๋ยวคลิปเนี่ยเออผมจะคือเหมือนตั้งแต่เริ่มคลิปเนี่ย ถ้าผู้ชมเห็นเลยว่าหนึ่งอาทิตย์ผมจะลงครั้งหนึ่งเฉยเลย ซึ่งปกติผมจะเป็นประเภทที่แบบลงเป็นไงนะ สองสามวันแล้วค่อยลงบางทีก็หกเจ็ดวัน ไม่สี่ห้าวันเนี่ยแหละ เออประมาณต่ำๆสมัยก่อนก็ประมาณนั้นแต่ถ้าผู้ชมเห็นได้อย่างชัดเจนว่าช่วงนี้ทำไมช่วงนี้มันลงช้าจังวะ แน่นอนครับ ช่วงสงกรานต์อย่างนี้มันร้อนร้อนแล้วเราผมก็ขี้เกียจแล้วก็ไงดี มันไม่ค่อยมีอะไรที่อันนี้มากแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะมาอธิบายเลยว่าทำไมคลิป ของช่องผมโอ้ยลูกปั้นหนึ่งนะโทษที มันถึงน้อย ซะเหลือเกินทำไมกลายเป็นอาทิตย์หนึ่งวันครั้งหนึ่งปกติพี่ลง คุณลงเยอะนี้ไม่ใช่เหรอใช่ใช่สมัยก่อนลงบ่อยวันนี้ แต่ที่คลิปมันน้อยลงมันเกิดจากการที่ว่า คลิปมัน เสียงมันแบบพังอะอารมณ์เหมือนไอ้คลิปแรกของช่องหรือพังหลังช่วงแรกของช่อง ที่เสียงมันจะพังเลย คือสรุปว่าเสียงคลิปอะมันพังผมมันแบบเบลอเบลอเบลอเหมือนเสียงมันเบลอมาก ไม่เหมือนผมแบบไม่รู้อะคือกลายเป็นว่าสรุปที่เสียงมันพังอะโจมขึ้นตัวอย่างเสียงโจมนั่งเล่นเกมกับน้องไป นั่งเล่นเกมไอ้เพื่อนโบ๊ทฟรีมาเงี้ยเออโจมขึ้นมาให้ว่าเสียงมันพังเป็นยังไงบ้างมันน่ารำคาญมากพอคลิปแรกเลย ซึ่งจะขึ้นให้ดู ว่ามันพังแบบนั้นแบบหนักแล้วก็ทั้งคลิปเลยพูดคุยกัน เชื่อเลยเสียงมันมาออกมาเป็นออกที่เสียง รถถังเยอรมันเลยกัน เล่นเกมรถถังเนี่ยมันจะมีการซ่อมแซงเตือนคือการแบบ
เอาล่ะทั้งหมดที่ท่านผู้ชมได้เห็นผมเอามาแค่นิดหน่อยเอาไปไอช็อตที่ได้ยินชัดที่สุด ที่อันนี้ผมอันนี้ผมตัดคลิปนะก็เลยลองอัดเสียงคลิปว่ามันเป็นไง เออไม่ว่าไม่รบกวนดูต่อได้เลยครับ
สรุปคือมันเกิดการที่ผม โทรคุยกับเพื่อนในโน้ตบุ๊กซึ่งสรุปคือคลิปมันเสียง แหลกมาก แหลกที่จะตัดยังไงยังรำคาญคลิปตัวเองลบทิ้งเลย ก็เลยมาอธิบายให้เข้าใจเลยว่าช่วงเนี้ยที่มันลงช้าคลิปมันเสียงพังเลยแล้วตามหลักไอคลิปตั้งแต่คลิปเนี่ยท่านผู้ชมควรจะได้ดูหลังจากคลิปลงอีกสามวันมันจะเป็นคลิปไอติมซึ่งเพราะ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงสงกรานต์อยู่เนาะ มันร้อนมาก ก็เลยคุยกับโบ๊ทว่า เฮ้ย เราถ่ายไอติมไหม เพราะมันช่วงนี้ร้อนไอติมมันก็ ถือแบบให้เห็นไงว่าแม่งร้อนนะ กินไอติม <laughs> เออ ซึ่งถ่ายเสร็จประมาณคลิปประมาณสามสิบนาที คลิปเสียงพัง สรุปคือตั้งแต่เริ่ม มันก็พังแล้วก็รำคาญ แบบรำคาญมาก เลยต้องลบคลิปออกเพราะเสียงมันพังตัดไม่ได้ และหลายอีกหลายคลิปอะที่ผมกับเพื่อนอะถ่ายกันอีกสักสองสามคลิปหน่อยที่ที่คลิปมันเสียงพัง สรุปคลิปมันก็เสียงพังอยู่อย่างนั้นเลย เออ ก็ คลิปนี้ผมไม่มาอธิบายให้รู้ๆเลยว่าทำไมถึงผมลงช้า ไม่ใช่คือมันก็มีส่วนอยู่คือขี้เกียจนอนพัก นอนเล่นอะไรเงี้ยเออมันก็เกี่ยวอยู่แต่หลักๆคือเสียงมันพังเพราะโทรหาเพื่อนในโน้ตบุ๊กอะเหมือนเสียงมันเบลออะ เออ เออแล้วก็ผมจะมาคลิปนี้เพื่อพูดคุยว่าช่วงสงกรานต์ของแต่ละคนเป็นไงบ้าง พอผมนี่เงียบกริบเลย เป็นครั้งแรกๆแล้วที่รู้สึกว่าเดินออกไปนอกบ้านแล้วปลอดภัยที่สุด ทุกรอบนี่ต้องระแวงว่าเสื้อเปียกหรือเปล่าต้องเอาเสื้อตัวแบบไม่ชอบไปนะเพราะถ้าเอาเสื้อตัวโปรดไปนี่เตรียมตัวเศร้าเลยเสื้อเปียก <laughs> แล้วของท่านผู้ชมเป็นไงบ้างบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยหนุกดีนะโดน เล่นน้ำหนุกดีของผมใหม่เงียบกริบเลยอยู่แต่บ้านมั้งหรือว่าเป็นเพราะผมอยู่บ้านวะเออก็อาจจะใช่นะ อืม เออ สรุปคือคลิปนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเออก็ตามที่บอกนะครับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยกันเลยว่าทำไมถึงช่องมันลงช้า เหตุเกิดจากคลิปของอันนี้แล้วนี่กูจะพูดวงวนทำไมวะเนี่ยเออก็จะมาบอกด้วยว่าภาคหลังก็จะพยายามมาถ่ายด้วยแบบถ่ายลงคลิปบ่อย แต่รู้ไว้เลยนะ ถ้า คลิปไม่ลงส่วนใหญ่เกิดจากเสียงพังล้วนๆนะส่วนใหญ่นะเพราะไม่ว่าคลิปมันจะแบบถ้าเสียงมันพังแบบนิดหน่อยเออนี่จะพยายามตัดเสียงไอ้นิดหน่อยออก แต่อันนั้นอะคือแม่งทั้งคลิป ไม่ใช่แบบสองสักแบบ เออ ก็มาอธิบายว่าช่วงเนี้ย อาจจะได้ดูคลิปช้าหน่อยเพราะโทรหาเพื่อนไม่ค่อยได้เนื่องจากบางคนมันติดอนิเมะหรือเล่นเกมแล้วไม่ค่อยอยากรับสายผมอะไรเงี้ย ไม่ดิอย่าโทษเพื่อนเลยโทษตัวมึงด้วยหรือมึงอยากทำคลิปช้าเองเออจริงว่ะ เฮ้ยเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมแค่อยากมาทำคลิปพูดคุยเล่นๆว่าสงกรานต์เป็นไงบ้างเออแล้วก็มาอธิบายเลยว่าช่องมันลงช้าเพราะอะไรเออ เอาเอาเป็นว่าใครที่ดูคลิปนี้จบก็ขอให้โชคดีร่างกายก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงช่วงนี้มันร้อนจริงสี่สิบองห้าสิบองศาสี่สิบองศายังนะช่วงนี้ไม่ได้คอยดูข่าวซะด้วยผม เอ๊ะก็ถือว่ามาทำคลิปบอกไปเลยนะ อืม ตอนแรกกะจะเข้าไปเล่นเกมอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเหมือนปันคนหนึ่งช่องหนึ่งเดี๋ยวติดชื่อช่องคนนั้นด้วย มีคลิปนะที่เล่นเกมด้วยกันเออ เออนั่นก็ไม่ค่อยแน่ใจมาผมไม่ได้ดูนานละ
เอาแหละตามหลักคือผม อันนี้มาอัดอีกทีนึงอีกรอบนะ คือเดี๋ยวติดลืมติดอันนี้ในคลิปเนื้อที่เล่นเกมไอ เอส ซี พี นั่นเออผมลืมติดชื่อช่องบอสเดี๋ยวผมติดให้แป๊บหนึง ติดให้ละ เอออย่าลืมดูช่องบอสนะครับส่วนใหญ่บอสเขาชอบเป็นแนวอะไรดิเล่นเออเกม Call of Duty เออไปดูเขาโชว์ปืนที่เยอะเกิน เอออันนี้ผมก็มาติดสติ๊กเกอร์ง่ายๆเฉยนะเพราะอยากลองติดว่าท่านผู้ชมคิดไงบ้าง ทำท่านผู้ชมเสียอะไรเออโทษทีครับ
เออเอาว่าคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กับคลิปประมาณหกนาทีเกือบสิบวิ ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับบาย บ๊ายบาย